โอเคครับผมทุกคนอยู่ผมเฟรมคิงนะ ตอนนี้เรามาอยู่ในแอปนะครับ AI นะครับเป็น AI ที่ชื่อว่า GEMINI ใช่ไหมหรือผมอ่านผิด ไอตัวข้างบนนะครับ คือมีน้องคนหนึ่งครับ ชื่อว่าเอิร์ธ เอิร์ธนะครับ มีช่องนะครับ ช่องซากุระฟิล์มทุกคนไปติดตามกันได้นะ เขาแนะนำมา ผมจะลองทักไปก่อนครับ สวัสดี ยังไม่เคยใช้แอปนี้นะ รอสักครู่ วันนี้ครับ อะไรนะช่างมันก่อน ฮะ บ้านโป่ง ผมอยู่บ้านโป่งเหรอ มันรู้ได้ไงวะ เออ เย็นดีครับฝนเพิ่งตก ฝนเพิ่งตกนะ ที่บ้านผม บรรยากาศดีเลยนะครับ มันตกมา2 วันแล้วแหละ ดีจังเลยครับฝนหลังฝนตกอากาศจะสดชื่นเป็นพิเศษ เลยนะครับ ว่าแต่มีอะไรให้ผมช่วยพิเศษวันนี้ไหมครับ คุณแต่งนิทานได้ไหมเอ้ยคุณแต่งเรื่องได้ไหม ได้หรือเปล่า แน่นอนครับผมสามารถแต่งเรื่องได้ครับ ไว้ทีหลังก่อน อยากให้ผมแต่งเรื่องเกี่ยวกับอะไรเป็นพิเศษไหมครับ เช่นแนวผจญภัยลึกลับตลกหรือว่าจะเป็น เรื่องสั้นเกี่ยวกับอะไรก็ได้ที่คุณสนใจครับ บอกผมได้เลย ขอแต่งเรื่อง อะไรวะ สนุกสนุกหน่อยครับ แบบ สอดใจอะไรประมาณนี้ โอเค ไม่ต้องแจ้งเตือน ได้เลยครับ นี่คือเรื่องราวสนุกสนุกที่แฝงข้อคิดสอนใจเล็กๆน้อยๆครับ ณ หมู่บ้านเล็ก โอ้ยไกลอย่าขันดิ เล็กๆกลางป่าใหญ่ มีกระรอกน้อยหนึ่งตัวชื่อจิ๊บ จิ๊บเป็นกระรอกที่ซุกซนและขี้สงสัยมากๆ วันๆไม่ชอบอยู่เฉย มักจะกระโดดโลดเต้นไปทั่วทั้งป่า วันหนึ่งจิ๊บได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากใต้ต้นไม้ ใหญ่จิ๊บค่อยๆย่อเข้าไปดู ก็พบกับเต่าแก่ตัวหนึ่ง ชื่อต้วมเตี้ยมกำลังพยายามพลิกตัว แต่ทำเท่าไหร่ก็ทำไม่ได้ เพราะกระดองหนักอึ้ง จิ๊บเห็นดังนั้นก็หัวเราะคิกคักฮ่าฮ่า ลุงต้วมเตี้ยมทำอะไรนะตลกจังเลย ลุงต้วมเตี้ยมถอนหายใจโถเจ้ากระรอกน้อย อย่าหัวเราะข้าเลย ข้าพลาดท่าพลิกคว่ำช่วยข้าทีเถอะ จิ๊บหยุดหัวเราะมองลุงต้วมเตี้ยมอย่างลังเลให้ข้าช่วยได้นะ ตัวข้าเล็กนิดเดียวจะไปช่วยลุงตัวใหญ่ขนาดนี้ได้ไงกัน ลองดูก่อนเถอะนะเจ้ากระรอกน้อย บางทีเจ้าอาจมีวิธีก็ได้ ลุงต้วมเตี้ยมพูดด้วยน้ำเสียงอ้อนวอน จิ๊บคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็มีไอเดีย รอเดี๋ยวนะครับลุง ว่าแล้วจิ๊บก็รีบปีนขึ้นไปบนต้นไม้ใหญ่มองลงมาข้างล่าง ลุงตุ้มเตี้ยมครับ ตรงนั้นมีกิ่งไม้ยื่นออกมาพอดี ลุงค่อยๆขยับไปทางนั้นแล้วก็ใช้กิ่งไม้ยันกระดองดูสิครับ จิ๊บลองบอก ลุงตุ้มเตี้ยมค่อยๆขยับไปตามที่จิ๊บบอกแล้วลองใช้กระดองดันกับกิ่งไม้ ปรากฏว่าสำเร็จ ลุงตุ้มเตี้ยมพลิกตัวกลับมาได้อย่างปลอดภัย ขอบใจเจ้ามากนะเจ้ากระรอกน้อย ถ้าไม่ได้เจ้าช่วย ป่านนี้ข้าคงยังพลิกคว่ำอยู่ตรงนี้ ลุงตุ้มเตี้ยมกล่าวขอบคุณด้วยความซาบซึ้ง จิ๊บยิ้มอย่างภูมิใจ ไม่เป็นไรครับลุงตุ้มเตี้ยม ที่แท้ตัวเล็กอย่างผมก็ช่วยอะไรคนอื่นได้เหมือนกันนี่นา ตั้งแต่นั้นมาจิ๊บก็เริ่มหัวเราะเยาะผู้อื่นและเรียนรู้ว่าถึงแม้ตัวเองจะตัวเล็กแต่ก็สามารถช่วยเหลือคนอื่นด้วยสติปัญญาและความตั้งใจและมิตรภาพที่เกิดขึ้นจากการช่วยเหลือก็เป็นสิ่งที่สวยงามเสมอไป โอเค เดี๋ยวผมถามเลยดิ รู้จักอะไรดี เอาเกี่ยวกับอะไรดีวะ เกี่ยวกับอะไรดีอ๋อหมู่บ้านหนองยาวไหมครับ <laughs> หมู่บ้านผมเนี่ย ไม่ครับตึ๊บเวียงแก่นเชียงรายอำเภอเวียงแก่นเหรอวะ ไม่น่าใช่นะ ไม่เป็นไรครับ ลองช่วยแต่งเรื่องหลอนๆหน่อยครับ ไปเลยนะครับ เตรียมตัวขนลุกนะครับ เรื่องนี้คือเรื่องราวชิบหายแล้ว หมู่บ้านผมด้วย ในคืนเดือนดับที่หมู่บ้านหนองยาว แสงจันทร์ริบหรี่ส่องลอดเมฆดำราวกับดวงตาปีศาจที่จ้องมองลงมา ทุกบ้านเงียบสงัดราวกับไม่มีผู้คนอยู่อาศัย มีเพียงเสียงหมาหอนยาวๆที่ดังมาจากท้ายหมู่บ้านเป็นระยะ คือหมู่บ้านผมมันมีหมาด้วยไง หมาเยอะ ยายมาซึ่งเป็นหญิงชรา มีดวงตาวาวโรจน์ราวกับแมวในความมืด เล่าว่าคืนนั้นเป็นคืนปล่อยผี เป็นคืนที่วิญญาณร้ายจะออกมาเพ่นพ่านเพื่อหาเหยื่อ ชาวบ้านต่างพากันปิดประตูหน้าต่างแน่นหนา จุดธูปเทียนบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้อยู่คุ้มครอง แต่ก็ยังมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อทิดผู้ไม่เคยเชื่อเรื่องผีสาง เขาคิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องเล่าขานหลอกเด็ก ทิดตัดสินใจจะพิสูจน์ความกล้าของตัวเองโดยการเดินเข้าไปในป่าช้าร้างท้ายหมู่บ้านในคืนนี้ เมื่อทิดเดินลึกเข้าไปในป่าช้า ความเยือกเย็นก็เริ่มปกคลุมไปทั่วร่าง เรื่องเสียงลมพัดหวีดหวิวผ่านต้นไม้เก่าแก่ ราวกับเสียงกระซิบของวิญญาณร้าย หลุมศพมากมายตั้งเรียงรายสลักชื่อเลือนรางจนแทบอ่านไม่ออก ทันใดนั้นทิดก็ได้ยินเสียงสะอื้นแว่วมาจากหลุมศพแห่งหนึ่ง เสียงนั้นเศร้าโศกและทรมานจับใจ ทิดค่อยๆย่างเท้าเข้าไปใกล้ด้วยความหวาดระแวง เมื่อเข้าไปใกล้ทิดก็เห็นร่างเงาตะคุ่มตะคุ่มนั่งก้มหน้าอยู่ข้างหลุมศพ ร่างนั้นสั่นเทิ้มราวกับกำลังร้องไห้อย่างหนัก ทิดกลั้นใจออกถามไปเสียงสั่น นั่นใครน่ะ ร่างนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น ดวงตาที่แดงก่ำและบวมช้ำจ้องมองมาที่ทิด แสงจันทร์ลอดเมฆออกมาพอดีทำให้เห็นใบหน้าที่ซีดราวกับศพและรอยเลือดที่ไหลอาบแก้ม ช่วยช่วยฉันด้วย เสียงแหบกระซิบออกมา ทิดตกใจแทบช็อกขนลุกไปทั้งตัว เขาก้าวถอยหลังอย่างเร็วแต่เท้าเจ้ากรรมก็สะดุดเข้ากับก้อนหินล้มลง ร่างนั้นค่อยๆคลานเข้ามาใกล้ ทิดพยายามลุกขึ้นแต่ขาก็อ่อนแรงจนทำอะไรไม่ได้ ได้แต่จ้องมองร่างนั้นด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ฉันถูกฆ่าอยู่ที่นี่ช่วยบอกให้คนรู้ที เสียงนั้นแผ่วเบาลงเรื่อยๆพร้อมกับร่างที่ค่อยๆเลือนหายไปต่อหน้าทิด ทิ้งไว้เพียงความเย็นยะเยือกและความเงียบงัน ทิดรีบลุกขึ้นวิ่งออกจากป่าช้าราวกับเสียงคนเสียสติเขาไม่ทันหันหลังกลับมามองอีกเลย เช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านพบทิดนอนหมดสติอยู่หน้าประตูหมู่บ้าน เมื่อเขาฟื้นขึ้นมาก็เล่าเรื่องที่ได้เจอในป่าช้าให้ทุกคนฟังแต่ไม่มีใครเชื่อ อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นไม่นานก็มีคนพบศพหญิงสาวที่ถูกฝังอยู่ในหลุมศพที่ทิดเจอจริงและเมื่อสืบสวนก็พบว่าเธอถูกฆาตกรรม ตั้งแต่นั้นมาทิดก็ไม่เคยลบหลู่เรื่องผีสางอีกเลย และชาวบ้านหนองยาวก็ไม่เคยสงสัยในคำเล่าขานของยายใหม่อีกต่อไป เพราะพวกเขารู้แล้วว่าในคืนเดือนดับวิญญาณร้ายอาจจะออกมาเพ่นพ่านจริงๆ โอเคครับ เรื่องนี้ก็ใช้ได้อยู่นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เฮ้ยเดี๋ยวลองให้มันสร้างภาพดิลองให้มันสร้างภาพ คุณสร้างภาพได้ไหมครับ สร้างภาพได้ไหมครับ ได้เปล่า อะไรเนี่ย โอเคครับ ไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย